Ride till I can't no more. I got the horses in the back. Horse stock is attached.
โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะผมมาช่องผมกลับมาอยู่กับ Frog Game นะครับ ที เอช ก็วันนี้ก็จะมาสอนโหลดเกม GTASAN MOD รถแต่งนะฮะ มาดูกันรถมีอะไรบ้าง ลิงก์โหลดผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ ก็เข้าไปโหลดกันได้เลย ดูกัน มา นี่ครับ มาดูรถกันเลย คันแรกมา มอไซค์ นี่ครับ เวฟอะว่าจะแหลกๆหน่อยนะครับ เพราะอัดคลิปไปด้วย นี่โคตรสวย นี่ไทเท ท่อหนู โชค วาย เอส เนี่ยเราฟังเสียงท่อกัน ดังไป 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 ท่าหมอบ ท่าหมอบ แรงมากดูครับ โคตรแรง โอ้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  ครับ มาดูคันต่อไปเลย เดี๋ยวเวลามันจะเยอะ คันที่สองเนี่ย เนี่ย พี ซี เอ็กซ์ เนี่ย เสียงแรงมาก ภาพมันก็จะโหลดช้าหน่อยนะครับ เพราะตัดคลิปไปด้วย มันใช้เครื่องช้านะครับ เนี่ย มันเป็นอย่างเงี้ย โหลดช้ามาก อ่า ผมทิ้งลิงก์ไว้นะครับ แต่ส่วนคลิปสอนก็ดูตอนจบเลยนะฮะ อันนี้นะ ไอเป็นรถอะไรรุ่นอะไรวะเนี่ย เวฟ แล้วตัวเก่าอะ ท่อหนู รถจอดได้มั่วเลย เอ้า จอดทั่วไปหมด ดูมาดูกระบะกันบ้างครับ ไหนวะ นี่ฮะ กระบะคอกนะฮะ ฝั่งนู้น ต้องขึ้นหลังต้องขึ้นข้างบนแน่นอนเลย เข้ารถไม่ได้อะ ตอนนี้เข้าได้อยู่เลย เดี๋ยวใหม่นะใหม่เอาใหม่ครับ โอ้โหเครื่องช้ามาก อาคลิปด้วยเครื่องจะช้านะครับ แต่เส้นธรรมดามันก็จะเร็วนะฮะ มอเตอร์ไซค์มีคันนึงอะลืมบอก นี่ไหนวะ โอ้ดูช้ามากเนี่ยโซนิกฮะ นี่ก็จะเป็นโซนิกนะครับ เอ้า เจ้าโซนิกเอาอะไรมาให้เนี่ย เออ ช้ามาก เนี่ยโคตรช้าเลย เร็วๆหน่อยเด้ เนี่ยโซนิก เนี่ย เนี่ย มันมีรถเยอะเลยผมมีเยอะเลยกระบะอีก แต่ตอนนี้มันคลิปมันจะยาวมากกว่านี้ครับก็ ไปดูคลิปสอนกันเลย ไปกันเลยครับผม โอเคครับก็มาถึงวิธีการติดตั้งดาวน์โหลดนะฮะ ส่วนลิงก์ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ แล้วก็โหลดแอปนี้มาด้วยครับ แซด เอ ครับ เข้าที่ดาวน์โหลดเลยครับ เราโหลดแรกเราได้สองตัวนี้มาครับ เราได้สองตัวนี้มา นี่ครับ ให้เราติดตั้งตัวนี้ก่อนครับกดเข้าไปหนึ่งครั้งกดคำว่า view ฮะ เอ้ยไม่ใช่ view กดหนึ่งครั้งเอาไม่ใช่นี่กดหนึ่งครั้งนะครับ แล้วกดตัวนี้ครับ เนี่ย ได้ผมแตกไฟล์ไปแล้วผมไม่ทำขอไม่ทำนะครับ เนี่ยกด แล้วกดนี่ครับ แล้วเราก็จะได้สองตัวนี้มาครับนี่ เนี่ยให้เราติดตั้งตัวนี้นะฮะ ตัวไหนก็ได้แล้วแต่ตัวไหนก็ได้ติดตั้งตัวไหนก็ได้ครับผม โอเคติดเสร็จเราก็อย่าเพิ่งกดเปิดให้กดติดตั้งไปก่อนแล้วก็มาถึงนี่ฮะ กดหนึ่งครั้งครับเนี่ยกดตัวเนี้ย กดหนึ่งครั้งครับแล้วกดคำว่า view นี่ครับเห็นจะเขียนคำว่า com แล้วก็ start game นะฮะ กดค้างกด copy สองจุดข้างบนครับ ก็ Android Data นี่ครับ Data แล้วกดตัวนี้ครับตัวสีเขียวข้างล่างครับกดวางไปเลย โอเคครับ ก็เห็นก็เสร็จสิ้นแล้วครับเข้าเล่นได้เลย โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ตอนนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ เอ๊ะ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ ติดตามผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ